โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็รันไปกับการเกม Summoner Master รุ่น Newera นะครับผมห่างหายไปอย่างยาวนานเลยนะฮะผมก็ติดภารกิจนะฮะก็อ่ะถึงคิวนะครับผมแฮชแท็กของแอนดี้ซองแต่ไม่ใช่สายตรงของแอนดี้ซองเรียกว่ายังไงดีนะครับผมเรียกว่าเป็นแฮชแท็กจอมังกาแล้วกันนะครับผมก็ว่า vioria นะครับผมใบใหม่เนี่ยมาเติมแฮชแท็กจอมังกาแบบตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นแร่นะครับผมชุดเอกเซียนะครับผมก็ต้องบอกตามนี้เลย ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเจ้า vioria นะครับผมเล่นกับเจ้าจอมังกาดนะครับผมมีความรู้สึกว่า จอมังกาดเนี่ยค่าไล่ค่อนข้างหนักรวมไปถึงตัว vioria ด้วยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักแบบมหาศาลมากๆนะครับผมทำให้การตั้งเกมเนี่ยมันค่อนข้างช้านะครับผมถึงแม้จะตั้งได้ใช้ skill บวก3บล็อก mystic นะครับผมใช้2ทีนะครับผมก็การันตีเลยว่าจอมังกาดตัวใหญ่มากก็คือพลัง16กันเลยทีเดียว แต่ว่าการมาของเขานั้นค่อนข้างช้านะครับผมอ่ะจนกระทั่งนะครับผมมีตัวเติมนะเวลานี้นะครับผม list deck เปลี่ยนไปประมาณไหนบ้างนะฮะผมลองจัดเล่นแล้วดูคร่าวๆนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันดูดีขึ้นนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมไปฮะ โอเคครับผมก็เริ่มจากใบแรกนะครับผมนั่นก็คือ เจ้า vioria ใบใหม่เลยที่ด้านหลังชื่อเปลี่ยนเป็น Queen นะครับผม คือถ้าเป็นใบเดิมมันจะเปลี่ยนเป็น Witch ใช่ไหมอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็มาในธีมของซิลค่าไร่3นะครับผมค่าชาย3ดาบ9โล10นะครับผมถือว่าเป็นซิลค่าไร่3นะครับผมที่มีค่าพลังค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะฮะมีท่ารวมร่างบอกว่ารวมร่างน้ำนะครับผมดาบเป็น11นะครับผมแต่ถ้ารวมร่างกับแฮชแท็กจอมังกาเมื่อไหร่ดาบ 12 กันเลยทีเดียว อันนี้ดูดีมากนะครับผมก็ใช้ได้ ability ครับตรงๆเลยครับผมแฮชแท็กจอมังกาของเราดาบบวก1โล่บวก1นะครับผมจากจุดนี้ก็คือ buff ตรงๆให้กับคนที่มีแฮชแท็กจอมังกานั่นเอง และก็มี skill ด้วยครับบอกว่าจ่าย3 MP นะครับผมแฮชแท็กจอมังกาของเรา1ใบดาบบวก2เป็นเวลา2 turn และนำซิลฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผม ที่ติด Freeze Curse นะครับผมจากจอมังกานะครับผมขึ้นมือจากจุดนี้ต้องบอกว่าที่ติด Freeze Curse จากจอมอากาศเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่แฮชแท็กนะฮะนั่นหมายถึงจะต้องติด Freeze Curse จากพี่เป้งตัวเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะจอมอากาศตรงๆเลยนะครับผม ก็ จอมอากาศใบหลักของเราเนี่ยเป็นตัว main หลักของ deck เลยแน่นอนครับผมก็เป็นซิลค่าไล่5นะครับผมค่าชาย3นะครับผมดาบ10โล่11มีท่ารวมร่างครับผม2ท่าท่าแรกน้ำ1ใบดาบ11นะครับผมแต่ถ้ารวมร่างน้ำ2ใบเมื่อไหร่ดาบจะเหลือเพียง10นะครับผมแต่การโจมตีนั้นเป็นอแล้วก็จ่าย5 MP ด้วยนะฮะ มี skill ครับบอกว่าจ่าย4 MP นะครับผมยืน attack line นะครับผมซิลนี้รวมร่างนะครับผมกับธาตุน้ำFreeze Curse นะครับผมเป็นอเลยนะครับผม1 turn นะครับผมนั้นหมายถึงก็คือซิลทุกใบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะติด Freeze Curse ทั้งกระดานเลยนะครับผมตามนั้นฮะแล้วก็มี ability บอกว่าซิลนี้โจมตีธาตุไฟนะครับผมซิลนี้จะดาบบวกขึ้น2เป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมจากจุดนี้ก็เอาไว้ต่อกรกับธาตุไฟนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าการทำ combo นะครับผมระหว่างจอมอากาศกับ vioria ใบใหม่นั่นหมายถึงเรียกว่า MP หมดก๊อกกันเลยทีเดียวเพื่อที่จะดีดฝั่งตรงข้ามกลับขึ้นมือนะฮะซึ่งในขณะเดียวกันเจ้าจอมอากาศปกติเนี่ยมันจะต้องได้ตีเนาะแต่ถ้าใช้ skill อเมื่อไหร่เนี่ยตัวมันจะไม่ได้ตีนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ของ vioria ใบใหม่เนี่ยทำให้ seal ที่ติด Freeze Curse โดยจอมอากาศเนี่ยกลับขึ้นมือไปเลยนะครับผมแต่ว่าข้อดีของ skill ก็คือจะทำให้แฮชแท็กจอมอากาศของเรา1ใบดาบบวก2เป็นเวลา2 turn กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ผมมองว่ามันแอบเป็นเกมตั้งๆสักนิดหนึ่งเนาะก็คือแบบไม่ได้โจมตีแบบหวือหวาอะไรนะครับผมนะก็ใบถัดไปครับผมตัวเติมนะครับผม ก็จะเป็นเจ้า The Dragon Tamer นะครับผมจะเป็นตัวจิ๋วนะครับผมซึ่งบอกได้เลยครับว่าคนนี้ลงมาเนี่ยมันใช้อบิตอนลงมานะครับผมเพียงอย่างเดียวเลย แล้วก็มี skill พร้อม1 spell นะครับผมต้องบอกเลยว่าหมดหน้าที่ตีปุ๊บเนี่ยก็คือเอาไปลองรวมร่างนะครับผมไม่ว่าจะลองรวมร่างให้กับจอมอากาศหรือจะเป็น vioria นะครับผมแต่บอกได้เลยว่ารวมร่างกับ vioria ดีที่สุดเพราะว่าเจ้า The Tamer Dragon นะครับผมเขามีแฮชแท็กจอมอากาศด้วยซึ่ง vioria เนี่ยรวมร่างแฮชแท็กจอมอากาศมันได้12กันเลยทีเดียวนะครับผมค่าดาบนะตามนั้นฮะส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับผมมี MP ค่าไล่คือ 2 หน่วยนะครับผมค่าใช้ 1 ดาบ 4 โล่ 7 นะครับผมตัวเขาเองเป็นแฮชแท็ก Dragon เป็นจอมอากาศเป็น Tamer นะครับผมแล้วก็เป็นแฮชแท็กชื่อตัวเองด้วยนะครับผม ability บอกว่า seal นี้เข้ามาในสนามนะครับผมจอมอากาศนะครับผมอันนี้ไม่ใช่แฮชแท็กนะบังคับชื่อเลยนะครับผมจอมอากาศของเรา1ใบบล็อกการโจมตี2 turn นะครับผมก็จะทำให้จอมอากาศยืนเหนียวๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผมห้ามถูกตีนะครับผมแต่ถ้าโดน curse มานี่ก็โดนกันไปนะฮะตามสภาพครับผม skill ครับบอกว่าจ่าย2 MP พร้อม1 spell นะครับผม spell ได้รับตอนที่เข้ามานะครับผมเนาะ skill บอกว่ามีแฮชแท็ก Dragon ธาตุน้ำอื่นในสนามฝ่ายเรานะครับผม seal 1ใบฝ่ายตรงข้ามติด Freeze Curse 2 turn นะครับผมจากจุดนี้ก็เอาไว้เตะฝั่งตรงข้ามลงไปที่ dip line ได้นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นครับผมตัว buff ใบต่อไปนะครับผมที่ผมเลือกใส่เข้ามานั่นก็คือเป็น vioria ใบเก่านั่นเองนะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยจะได้ตั้งแต่ประมาณชุดที่ 2ป่ะน่าจะเป็นประมาณแบบD4K ชุดที่2นะครับผมก็บอกได้เลยครับว่าเป็น seal ค่าไล่4นะครับผมค่าชาย3ดาบ9โล่10นะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกันก็คือ1ท่า2ท่านะครับผมรวมร่างน้ำ1ใบดาบ11รวมร่างน้ำ2ใบดาบเป็น10ตีอเป็น MP5 แต่ไม่เคยเอาขึ้นไปตีเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มีคน buff พลังให้นะครับผมเอาขึ้นไปทีไรตุยทุกทีนะครับผมบอกเลยเลยฮะ skill ครับผมมี 2 อันเลยนะครับผม skill แรกบอกว่าจ่าย3 MP ยืน attack line มี hashtag Dragon นะครับผมธาตุน้ำอื่นในสนามเรา seal 1ใบติด Freeze Curse เป็นเวลา2 turn คือมันเอาไว้ยิง Freeze Curse ได้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามลงตัวใหม่รวมร่างตัวใหม่มาแล้วก็ตีนะครับผมโดยส่วนใหญ่ vioria ก็จะไปนอนชายนั่นเองนะครับผม skill ถัดมาครับบอกว่าจ่าย3 MP นะครับผมแฮชแท็กจอมอากาศของเรา1ใบดาบบวก3และบล็อก mystic ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจากจุดนี้คือท่าไม้ตายกันเลยทีเดียวนะครับผมท่าไม้ตายให้กับจอมอากาศนะครับผมบอกได้เลยว่าจากจุดนี้เนี่ยจอมอากาศตัวบิ๊กเบิ้มมากนะครับผม และแถมจะมีท่าบล็อก mystic ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมคือเป็นอะไรที่ไม่รู้จะเหนียวไปไหนนะฮะจากจุดนี้ลง vioria ใบใหม่ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับผม buff พลัง1หน่วยนะครับผมโล่1หน่วยให้กับจอมอากาศหนักๆไปเลย แล้วค่อยใช้ skill นะครับผมของ vioria ใบเก่านะครับผมเป็นท่าปิดฉากนั่นเองนะครับผมคือสวยงามนะครับผมใบ buff พลังถัดไปนะครับผมที่ผมเลือกใส่มา 1ใบนะครับผมนั่นก็คือ King and Queen นะครับผมผมเลือกใส่ใบนี้มา 1 ใบเท่านั้นเพราะว่าสล็อตมันว่างนะครับผม ability บอกว่า hashtag Andy Song อื่นฝ่ายเราดาบบวก1นะครับผมจากจุดนี้เลือกใส่เป็น1ใบหรือ 2 ใบหรือ 3 ใบแล้วแต่คนจะใส่เลยนะครับผมจากจุดนี้ก็เป็น list ผมประมาณนี้เนาะนะฮะหลักๆคือมันตั้งโต๊ะปุ๊บ1ใบพลังแค่ 1 หน่วยเท่านั้นครับผมมันจะเปลี่ยนวิโอเลียไม่ว่าจะเป็นใบเก่าใบใหม่เนี่ยมันก็จะทะยานขึ้นไป 1 หน่วยรวมไปถึงจอมอากาศด้วย ซึ่งจอมอากาศติด hashtag Andy Song ด้วยนะครับผมจากจุดนี้ก็ดูดีนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกครับสังเกตค่าไล่ดูดีๆนะครับผมจอมอากาศค่าไล่5นะครับผมวิโอเลียใบเก่าค่าไล่4 King Queen ค่าไล่4นะครับผมก็ manage MP กันเองแล้วกันนะฮะ <laughs> ตามสภาพครับผมใบถัดไปครับผมที่ โหบอกได้เลยว่าถ้าเล่นแอนดี้ซองเมื่อไหร่เนี่ยมันแทบจะเป็นใบสามัญของแอนดี้ซองไปซะแล้วนะครับผมนั่นก็คือ อาราน่านะครับผม The Queen of Cup นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเป็น rare ใบใหม่ในชุดเอคเซียนะครับผมเป็น seal MP ค่าไล่3ค่าชาย3ดาบ9โล่10นะครับผมเรียกว่าเป็นค่าชายหนักแต่ค่าไล่ถูกนะครับผมมีท่ารวมร่างครับรวมร่างแฮชแท็กแอนดี้ซองเมื่อไหร่ในดาบ12นะครับผมตีออเป็นนะครับผมจาก CMP ด้วยถูกกว่าตระกูลวิโอเลียนะครับผมตระกูลของจอมังกาศนะฮะถูกกว่ามี ability ครับบอกว่าแฮชแท็กอาราน่าอื่นฝ่ายเราดาบบวก1โล่บวก1ถ้าเป็นอาราน่า Princess of Cup นะครับผมบล็อก curse ด้วยนะฮะก็บอกได้เลยว่าไม่ได้เล่นนะครับผมไม่ได้เล่น <laughs> อาราน่าแบบตรงๆขนาดนั้นนะฮะก็อาราน่าเอามาทำหน้าที่นี้ครับ skill ด้านล่างครับบอกว่าจ่าย CMP seal นี้รวมร่างกับ hashtag แอนดี้ซองนะครับผม hashtag แอนดี้ซองของเราเนี่ย2ใบดาบบวก2และบล็อกทาร์ลอตฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะเวลา3 turn คือผมบอกได้เลยว่า skill นี้แอบล้ำอนาคตแบบมหากาพย์มากๆเพราะว่ามันเป็นการทิ้งค่า buff พลังทิ้งผล2 turn และแถมบล็อกทาร์ลอตด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่า deck ฝั่งตรงข้ามใครจัดสายทาร์ลอตไม่ยอมใส่ relic นะฮะ เจอแอลนาปา skill นี้ยืนเหงาทั้ง deck นะครับผมบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเผื่อในเรื่องของการจัด deck อาจจะต้องใส่ประเภท relic ค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะครับผมถ้าหากเจอกับ deck แอนดี้2นะตามสภาพครับผมจากจุดนี้นะครับผมซึ่ง skill นี้มันชี้2เป้าด้วยนะครับผมไม่ว่าจะโยนให้จอมอากาศหรือวิโอเลียตัวใหญ่ๆยืนข้างหน้านะครับผมอาราน่ารวมร่างเนี่ยไม่ต้องเอาขึ้นไปเลยครับผมยืนหลังนะครับผมโยน skill ให้ชาวบ้านเป็นพอนะครับผมแต่ในกรณีที่เราอยากบู๊นะครับผมก็สามารถโยน skill ให้ตัวเองได้ด้วยนะซึ่งเขาไม่ได้ระบุนะครับผมว่าให้ใบอื่นนะครับผมมันบอกว่าให้แอนดี้ซองแฮชแท็กแอนดี้ซอง2ใบนะครับผมจากจุดนี้ก็สามารถชี้ตัวเองได้แล้วก็ชี้เพื่อนได้1ทีนะครับผมจากจุดนี้ก็ทิ้งผลไว้เข้า turn หน้านะครับผมถ้าเรารวมร่างกับแฮชแท็กแอนดี้ซองนะครับผมเราก็จะสามารถยืนอาราน่าด้วยพลัง 12 ใช้ skill 13 14 รอ turn ถัดไปครับผมเพราะบอลทิ้งผล3 turn วิ่งไปตีโดยที่พลัง 14 บล็อกทาร์ลอตฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โหดร้ายทารุณนะครับผมอีกใบหนึ่งที่ผมใส่ไปทางด้านข้างนะครับผมนั่นก็คือใส่4เลยครับซึ่งเอามาเป็น seal ใบรองที่ติดแฮชแท็กแอนดี้ซองด้วยนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นเจ้าเอกเซีย Knight of Anti Song นะครับผมเป็น10ค่าไล่1ค่าชาย1นะครับผมดาบ5โล6รวมร่างธาตุแสงอันนี้ข้ามไปโลดนะครับผมมี ability ก็ไม่ได้ใช้บอกหลอกได้ตรงบอกตามตรงครับเพราะว่ามันเล่นกับแฮชแท็กเอกเซียนะครับผมตามสภาพนะฮะ จากจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่น วิโอเลียใบเก่านะครับผมมันก็จะทำงานกับ mythic ที่เรียกว่า ชื่อว่า Queen Violia นะครับผมเป็น Mystic MP ค่าไล่2นะครับผมประเภททารอตนะครับผมจากจุดนี้นะครับผมบอกว่ามีเจ้า Violia นะครับผมใบเก่าเนาะประมาณนั้นนะครับผมในสนามฝ่ายเรานะครับผมธาตุน้ำ MP ค่าได้4ฝ่ายเราของเราขึ้นไป1ใบนะครับผมดาบบวก2เป็นเวลา2 turn และ seal ฝ่ายตรงข้าม1ใบติด Freeze Curse 2 turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยแหม ยิง freeze ได้นะครับผมแต่มันเป็น Mystic นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ก็สามารถโดนอินควิดทำลายได้นะครับผมตามสภาพไปแต่ผมมองว่าก็เป็นข้อดีอย่างน้อยๆก็คือเราไม่จำเป็นต้องลง seal ก่อนไปกด skill ใช้นะครับผมเรียกว่าใช้ Mystic เสียการ์ดในมือแทนนะครับผมบวก2 MP ผมมองว่าดูดีนะครับผมและในขณะเดียวกันจอมอากาศก็สามารถวิ่งตีด้วยนะครับได้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังได้รับผลบวกธาตุน้ำด้วยเนาะธาตุน้ำ MP ค่าได้4ขึ้นไป1ใบดาบบวก2เป็นเวลา2 turn นะครับผมก็งดงามนะครับผมจากจุดนี้ผมจัดประมาณนี้ครับผมโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมถ้าใครไม่อยากเล่น King Queen เราสามารถถอด King Queen ออกไปนะครับผมเนาะก็ไม่ต้องเน้นปั๊ม King Queen ก็ได้แล้วแต่สล็อตครับผมตัวที่ผมถอดเข้าเข้าออกออกเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นแอดิซองพาลาดินนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะซึ่งจากจุดนี้เนี่ยรวมร่างธาตุน้ำฝั่งตรงข้ามมี Mystic นะครับผมเขาเป็น seal size 11 ซึ่งมันเก่งมากนะฮะแล้วก็มี ability บอกว่า seal นี้รวมร่าง seal นี้บล็อก Mystic ชนิด PS ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมคือถ้าใช้ skill ควบคู่ไปกับอาราน่าใบใหม่นะครับผมโยนบวก2และบล็อกทารอตให้เขาอีกเนี่ยกลายเป็นว่าเขาบล็อก PS แล้วก็บล็อกตระกูลทารอตนะครับผมบอกได้เลยครับว่ามันเหนียวมากนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นถ้ามีซูเปอร์แหวนนะครับผมก็โยนให้เขาเลยแอนิซองพาลาดินแบกแหวนเนี่ยครับผมถึกสุดๆนะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลตามนี้เลยครับผมเนาะ ลองปรับเล่นปรับเปลี่ยนกันดูครับผมนะจากที่ผมลองจัดเล่นดูแล้วผมบอกได้เลยว่าจอมอากาศไม่ได้เร็วนะครับผมแต่ว่าถ้าได้ยิง freeze นะครับผมมันจะแช่ฝั่งตรงข้ามกันรัวๆนะครับผมตามนั้นเลย เนาะแล้วก็ให้วิโอเลียใบเก่านะครับผมก็ยิง freeze ไปนะครับผมให้น้องใบใหม่ที่เป็น Dragon Tamer นะครับผมก็ยิง freeze ไปแต่น้อง Dragon Tamer เนี่ยก็จะมี spell ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ได้ตัวละครั้งเท่านั้นเองหลังจากนั้นน้องหมดประโยชน์ก็เอาไปลองรวมร่างได้เลยอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนที่เจ้า The Dragon Tamer เข้าสนามเนี่ยมันจะบล็อกการตีให้กับจอมอากาศซึ่งจากจุดเนี้ยผมมองว่า โอ้โห deck ฝั่งตรงข้ามที่เป็นสายตีเหมือนกันครับผมทำใจลำบากเลยครับที่จะเจาะ จอมอากาศเข้านะครับผมแต่ถ้ากรณีที่จอมอากาศจั่วต้นเกมไม่มานะครับผมเปลี่ยนแผนเกมนะครับผมไปยืนเป็นวิโอเลียใบใหม่ได้เลยนะครับผมโดยที่เอาน้องจอมอากาศลงมานะครับผมแล้วก็มาลองรวมร่างเก็บไว้ก่อนเลยนะครับผมอย่างน้อยๆเราจะได้ seal size 12 นั่นเองมาคู่กับอาราน่าเมื่อไหร่อาราน่าก็กด skill นะครับผมนะบวก2ใบบล็อกทารอตนะครับผมพลัง 14 ดูดีกันเลยทีเดียวนะฮะก็จากจุดนี้ก็ไม่มีอะไรแนะนำแล้วนะครับผมต้องไปลองเล่นกันเองนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผมคลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ